ร่วมปลูกต้นไม้ถวายพ่อหลวงท้องถิ่นไทย รวมใจพักรักพื้นที่สีเขียว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวา 2554
ค่ะวันนี้นะคะก็มีทีมงานจิตอาสานะคะแล้วก็เด็กประถมก็ทำได้นะคะ
เราทุกคนล้วนมาจากต่างท้องถิ่น
พร้อมกับสภาเยาวชน แล้วก็มีชาวบ้านแล้วก็หน่วยงานในชุมชนนะคะ
ใจทวินมุ่งมั่นมาทำความด
ร่วมีกันปลูกต้นไม้ถวายแด่พ่อหลวงของเรานะคะตั้งแต่
เพื่อพ่อหลวงของเราเพื่อชาติไทยของเรานี้
ทางเข้าอุทยานจนถึงเขาหลวงจังหวัดสุโขทัยของเราเลยค่ะ
กำลังกายที่มี จะสู้ไป
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราชาวศรีคีรีก็มาร่วมปลูกต้นไม้
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา
ริมถนนเพื่อถวายแด่พ่อหลวงโดยมีทีมงานเยาวชนสภานักเรียน
แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจ
แล้วก็ทีมงานจิตอาสาของโรงเรียนศรีคีรีมาศและชาวบ้าน
ถักทอความฝันร่วมกัน ด้วยพลังจากหัวใจ
และอบตนะคะ
ทำความดีกันต่อไปเพื่อความด
เราก็จะรอให้เขา
ี
ลง
เยาวชนไทยทำดีถวายในหล
หลุมนะคะแล้วพวกเราก็จะปลูกต้นไม้กันค่ะ
หลุมนี้ไว้นะคะเดี๋ยวหนูจะปลูกต้นไม้ให้หนูที่หลุมนี้ค่ะ
วง รวมใจทุกดวงมาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น
วันนี้นะคะเรามาปลูกต้นไม้ร่วมกับชาวบ้านเพื่อถวายพ่อหลวงค่ะ
ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย